กินตำบักหุ่งแล้วแล้วไปไสก็มาหารับจอบ รับจอบหาฝาเบียร์รองพื้นไม้หินอ่อนให้เขาเจ้า บ่แม่นค่ะ <laughs> หยอกๆ เฮากินตำบักหุ่งหลายโพด มันอิ่มมันจุก เฮาก็เลยสิมาหาหม่องย่อย เฮาก็เลยแล่นข้ามทางมา มาไสติ หานั่งตลาดตะลีคือเก่า มื้อนี้เฮาก็อิ่มท้องจากร้านส้มตำมาแล้ว กับแกล้มเฮาเลยสิบ่ซื้อหลาย ก็สิซื้อแค่แมงทอดกับผลหมากละไม้ดองเท่านั้นล่ะ อย่าเรียกเราว่าขี้เมา แค่ร้านเหล้าเรียกเราว่าลูกค้าประจำว่าติ สิบ่ให้ว่าจั่งซั้นจั่งใดนี่ ล่าสุดผู้จัดการร้านย่างมาทักทาย <laughs> จนเขาลึงเนาะสู มาฮอดก็ประมาณ 6 โมงสิทุ่มหนึ่ง ชะนีห้าคนก็ได้ใส่ปลอกแขนเรียบร้อยแล้วค่ะ บ่แม่นหยังดอก มื้อนี้มีคอนเสิร์ต ได้ยินว่ามีคอนเสิร์ตนักร้องผู้ใดนี่ล่ะ ฉันก็บ่ค่อยรู้จักเพิ่นปานใดดอก ก็บ่ได้อยากค่อยกล้าเอ่ยชื่อเขาเจ้าปานใดดอกว่า ก็สิขอเว้าเป็นอักษรย่อก็แล้วกันเนาะ ใหม่พัชรี <laughs> ก็เจ้าของวลีเด็ดที่ว่าผู้ใดมันสิไปกินเหล้าได้ซุมื้อนั่นล่ะ มาฮอดคนก็ยังบ่ทันได้หลายดอก แต่ว่าแม่นคนหลายคนน้อย คนมีบ่มีก็ซ่าง บ่ได้เป็นอุปสรรคของนกกระยางกางปีกสี่ห้าตัวนี่เลยค่ะ เขาเปิดเพลงคลอเบาๆ ซุมนี่ก็เต้นก็ฮ้องได้คือเก่า เอ้า เฮ็ดจั่งใดได้ล่ะเนาะ ก็คนมันมักม่วน คนมันมีดนตรีในหัวใจเนาะ และนี่ดนตรีเริ่มขึ้น ฟลอร์ก็เริ่มเปิดค่ะ นกกระยางก็เริ่มออกสเต็ปนิดหน่อย แต่ว่าเฮาได้สัญญากับน้องๆไว้ตั้งแต่ที่แรกแล้วว่า มื้อนี้เฮาสิมาขายสวย เราจะไม่มั่วไม่โอนอัว และก็จะไม่กางปีกเด็ดขาด หญิง อันคลิปมาปองแปงมื้อนี้ ฉันขอแบ่งเป็น EP 1 EP 2 EP 3 เด้อ เพราะว่าหยังว่าติ คลิปมันยาวแฮง และก็หลายแฮง อีคนถ่ายก็จะแม่นถ่าย ถ่ายจนสู้ชีวิต เธอเชื่อบ่ มันใช้โทรศัพท์ฉันถ่ายคลิป ถ่ายจนแบตเบิดแหม แบตโทรศัพท์ฉันเบิดแล้ว มันยังบ่จบเด้ มันเอาของมันถ่ายอีก ก็จนของเจ้าของพื้นที่เต็ม ก็ใช้ของแฟนอีกค่ะ อุ้ย สู้ชีวิตคัก ตากล้องก็ได้ อันนี้ก็ต้องยกความดีความชอบให้อีน้องผักกาดเลขาฉัน คิดเบิ่งเนาะ ตอนตัดคลิปเนาะ ป๊าด คลิปเกือบ 3-4 ชั่วโมงน่ะหญิง ฉันเอามาพากย์มาตัดให้พวกเธอได้เหลือคลิปละ 4-5 นาที ฉันก็ว่าฉันเก่งคักอยู่ดอก ว่าเมาน้ำเก๊กฮวยแล้วมานั่งงมนั่งเมาในการตัดคลิปนี่คักอีหลีเด้สู แต่กะอย่า เพื่อ FC ที่น่ารักของฉัน ดูดิวสู้ตายค่ะ <laughs> สู ทัน 2 ทุ่มอยู่ ตะเว็นเว็นอยู่ ตะเว็นก็เพิ่งตกดินหว่างหั้นนี่ มันใจเย็นๆก่อนบ่ได้เลยติ นั่งมอๆแม่ๆอยู่บ่เป็นเลยแม่นบ่ บ่อยากอายโต๊ะออมๆแอมๆข้างๆเลยบ่ แล้วเบิ่งเขานั่งมอๆแม่ๆสวยๆอยู่สู ก็ตัดภาพมาที่ชะนีสี่ห้าคนนี่ดูบาดนี่ ว้าย จักแขนจักขาจักมือจักไม้ไปเบิด <laughs> ถามว่าอยากอายรอบข้างบ่ ฮือ ณ วินาทีนั้นน่ะหญิง แต่ละคนน่ะมันเต็มคาราเบลแล้ว มันบ่เห็นอีหยังดอก บ่ได้เหลียวเบิ่งเด้ว่าสายตาอ้อมแอมอ้อมแอมข้างๆเขาเจ้าสิมองจั่งใดน่ะ มารู้อีกทีว่ามีคนมองเจ้าของหลายตอนใดฮู้บ่ ตอนมานั่งตัดคลิปนี่ล่ะ <laughs> เป็นตาอยากอายบ่คัก แต่กะอย่า พวกฉันถือคติว่าเหตุการณ์เมื่อคืนมันเป็นเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้ว มันเอาอีหยังย้อนกลับคืนมาบ่ได้ ถามว่าครั้งต่อไปครั้งคราวหน้าสิเฮ็ดอีกบ่ เฮ็ด <laughs> เอา ก็บอกแล้วคนมักม่วนเนาะสู ตลาดที่เฮามานั่งมื้อนี้ เฮาก็สินั่งโซนเก่าโซนเดิมของเฮา โซนทางหลังข้างเสาไฟคือเก่า เพราะว่าหยังติ พวกฉันบ่ค่อยมักไปหน้าเวทีปานใดเด้หญิง พวกฉันว่ามันอึมครึมแหม แล้วอีกอย่างมันก็อบอ้าวพร้อม นั่งอยู่จั่งซี้มันโล่ง มันสว่างสว่างดีกว่า แต่ว่าปัญหาคือไฟมันแจ้ง ลุกขึ้นนี่ว้าย เป็นเป้าสายตาคนเหลียวเบิ่งสาบลาบค่ะ <laughs> อีหลีหญิง พวกเธอสังเกตเบิ่งในเปียงอ้อมๆแอมๆข้างๆ เขาเจ้านั่งเบิด เวลานี้มีโต๊ะพวกฉันโต๊ะเดียวอีหลีเด้สู ลุกขึ้นเต้น มันก็เป็นฮ้ายเป็นหืนแท้หื้อแก๊งนี่แหม และนี่ พ่อหมู่นี่จักอีหยังก็บ่ฮู้ เว้าอีหยังขึ้นนี่หัวเบิด นี่แหละเนาะ เขาถึงว่าแอลกอฮอล์เข้าปาก อู้ย จักเว้าอีหยังอารมณ์ดีว่าซั่น หัวเตอหัวเติน ปานว่าเจ้าของเป็นสาวส่ำน้อยเด้สู ถามว่ามื้อนี้เป็นหยังคือมาแต่ผู้หญิงว่าติ ก้อนแก้วก้อนคำไปไส อ้ายก้อนแก้วก้อนคำนางไปทำงานค่ะ นางทำโอทีเข้ากะเดิก ส่วนเมียเหรอ มื้อนี้ออกหาลองค่ะ สัญญาว่ามื้อนี้ถ้าเมาเฮาสิบ่กลับ เฮาสินั่งกินต่ออยู่หน้าเซเว่นจนว่าซอดแจ้ง จั่งค่อยไปบิณฑบาตนำพระ แต่ว่ามาจั่งซี้ก็บอกก้อนแก้วก้อนคำแล้วล่ะ ขออนุญาตผู้ปกครองเรียบร้อย ผู้ปกครองก็ตอบว่าจั่งใดฮู้บ่ อือ อือ ที่แบบเสียงสูงสูงแบบไม้จัตวาแปดโตจั่งซี้แหมหญิง <laughs> กะอย่า แม่นสิเสียงสูงเสียงต่ำกะซ่าง ถือว่าให้มาแล้ว คันบ่ให้มาลองเบิ่งซะแล้ว เคียดขัดลองงองผู้ใดฉันน่ะ เอาเฮ็ดจั่งใดได้กะแนวมันมักเนาะสู แต่ว่ามาจั่งซี้บ่ต้องห่วงค่ะ เรื่องผู้บอกผู้บ่าวผู้แสผู้ชายบ่มีแน่นอน ฉันบ่ให้มีแม้แต่คนมาชนแก้วนำเลยล่ะ ถ้าเป็นผู้บอกผู้บ่าวมาขอชนจอกชนแก้วนี่ โอ้ย ฉันกันซีนเต็มที่ แต่ว่าถ้าเป็น FC นี่ได้ค่ะ แล่นกอดพร้อม <laughs> แก๊งนี้ถือสโลแกนมักม่วนแต่บ่มั่วเด้อค่ะ คันมีคนมาถามว่าในแก๊งมีคนโสดบ่ พากันบอกเต็มปากเลยค่ะ บ่มีค่ะ มีผัวเบิดแล้ว ความตั้งใจคือมาม่วนค่ะ บ่ได้อยากมาหาผู้ชาย แต่คงสิบ่มีผู้ใดกล้ามาชนแก้วหรือว่ากล้ามาเว้านำดอก เขาเห็นสภาพท่าเต้นสี่ห้าคนนี่เป็นตาย้านโพด บ่ได้เต้นสวยเต้นยั่วคือบ้านคือเมืองเขาเนาะ แล้วเบิ่งคือจั่งซุมผีเข้านี่ <laughs> แล้วเบิ่งแต่ละคน โอ้ย สูว่าแม่นขี้ไก่เดือนถืกน้ำร้อนเนาะ มันเต้นงามๆสวยๆคือบ้านคือเมืองเขาบ่เป็นติหือ ท่าเต้นนี่เป็นคือกันทั้งสี่ทั้งห้าคนเลยเด้ แอวบ่ไป ไปแต่มือกับขาแหม ก็มีคนถามว่าขอที่มาของคำว่านกกระยางกางปีกแหน่ ก็ FC ตั้งให้ค่ะ ก็ตั้งให้ย้อนหยังวะติ ก็นี่เด้ ก็ได้ตั้งให้นำท่าเต้นยามมากางปีกนี่เด้ <laughs> เอา อีเสลายๆเขียวๆ เป็นหยังจั่งเฟียแต่นำเสาไฟแท้สู FC หลายคนก็สิถาม ยายเจ้าคือกินเหล้าเก่งแท้ มันบ่แม่นเก่งเด้นี่หญิง กินยามใดเมายามนั้น อีกอย่างเมาก็บ่ได้คือบ้านคือเมืองเขาพร้อม จักอีหยังสู แล้วเบิ่งแต่ละคนนี่พุ้นน่ะ จักอีหยังมุ่นอุ้ยปุ้ย โดยเฉพาะฉัน <laughs> นั่นนั่น ลืมแล้ว ลืมข้อตกลงของเจ้าของแล้วว่าสิมาขายสวย ล่าสุดตอนนี้บ่สวยแล้วค่ะ ระหว่างยืนกางปีกอยู่นั่นก็มี FC มาขอชนแก้วมาลากจากจ่าย น่ารักบ่คัก มีมาแวะเวียนบ่ขาดสายเลยเด้หญิง ก็มาถึงขอถ่ายหลอกถ่ายรูป บางคนก็ย่างมาสะกิดแล้วก็เอิ้นใส่ เอื้อย เอื้อย ฉันเลยถาม เอื้อยใด เอื้อยใด คันบ่เอิ้นชื่อฉัน ฉันบ่ให้ถ่ายนำเด้ <laughs> หยอก FC ไปอีก แต่ว่าแต่ละคนมาก็มาเอิ้นชื่อเลยค่ะ แม่นเอื้อยดุจจ๋าบ่ ขอถ่ายรูปนำแหน่ และนี่ก็เป็นเวลาที่นักร้องดังของเฮาได้ออกฉากแล้ว สิเป็นจั่งใดพวกเธอถ้ามาเบิ่งตอนต่อไปเด้อ